รู้สึกยินดีนะครับ ตั้งแต่ที่น้องเขาแจ้งไปมาว่าจะมีบอลการกุศลในครั้งนี้นะครับ พวกเราก็ได้คุยกันแล้วก็ว่าเราพร้อมที่จะส่ง แล้วเราก็ หวังนะครับ หวังว่าเราจะได้แชมป์เพราะครั้งที่แล้วเราเราก็ได้แชมป์นะครับ แต่แต่พลาดไปนิดเดียวนะครับ แล้วแล้วก็ ยินดีนะครับที่จะมาร่วมในครั้งต่อไปนะครับ ก็เกมเกมเมื่อกี้นะมันเป็นความกดดันของทีมเรานะครับ เพราะเราต้องชนะอย่างเดียวนะครับ เสมอไม่ได้ เราเราก็ต้องทุ่มเต็มที่นะครับ เอาตัวที่สดใหม่ที่สุดครับลงไปแต่น้องๆก็ช่วยกันเล่นได้ดีนะครับทำให้เราได้ชัยชนะในวันนี้นะครับ
ก็ทีมนี้เป็นการรวมตัวของพี่ๆน้องๆมีหลากหลายอาชีพ มีทั้งข้าราชการทหารทำงานแบงค์และน้องนักศึกษาแล้วก็ทำงานโรงงาน
อ๋อทีมเราเนี่ยจะเน้นเรื่องการกุศล แล้วก็เน้นเรื่องสุขภาพ มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในทีมไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่รวมๆกันครับพี่ก็มีมาช่วยๆกันส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าก็หลากหลายอาชีพเข้ามาหากัน ครับผมก็พอดีน้องๆเขาอยากออกกำลังกาย อยู่โซนแถวพระรามสองแถวฝั่งธนถือว่าน้องๆมาออกกำลังกายกันแค่นี้ก็โอเคแล้วครับผม
ก็โอเคนะ เพราะว่าเรามาส่วนใหญ่คือเราเป็นอาวุโสคือ ห้าสิบ ขึ้นเยอะ สนุกครับ สนุกสำหรับวันนี้นะครับ ครับผม
แล้ววันนี้มีใครมาบ้างคะพี่ทีมพี่เนี่ย
วันนี้ใช่ไหมฮะ วันนี้คืออ่าอย่างอย่างวันนี้ก็คืออ่าถ้าตัวดาวดังก็มีอ่าพี่หนุ่ยนะฮะหนุ่ยปิ้นเซนครับนะฮะในอ่าในในในที่ที่มาในวันนี้
ไหนคะพี่หนุ่ยคะยกมือหน่อยค่ะพี่หนุ่ย
อ่า อ่า
นี่นะคะพี่หนุ่ยนะคะ
ตัวปิ้นนะตัวปิ้น
ตัวปิ้นเลยนะคะ
ตัวปิ้นนะตัวนักเรียนไทยนะครับมีพี่หนุ่ยมา
ค่ะ ค่ะ
ที่เหลือก็เป็นน้องๆในอ่าสมาชิกในทีม เอ็ม ที เอ ที่ว่าเล่นกันมานานนะครับ
เกมกีฬาสร้างมิตรภาพอะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนิดนึงเกมหน้าสู้กันใหม่ครับ วันนี้ได้แค่นี้ครั้งหน้าต้องให้ดีกว่านี้ครับน้องเอกครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณทางป๋าพิสิทธิ์นะครับ แล้วก็ทีมของเราทุกคนครับที่เต็มที่กันแล้วครับ
ขอขอบคุณทางคณะผู้จัดนะครับที่มีกิจกรรมดีๆ เกี่ยวกับสังคม ก็ขอขอบคุณ ทีมเพื่อนสุภาพ แล้วก็มาดามติ๋มด้วยนะครับ ที่เชิญทีมเรามาร่วมกิจกรรมดีๆ แบบนี้ หวังว่าโอกาสหน้าก็คงได้ร่วมกิจกรรมกันอีกครับขอบคุณครับ
ทางเราเองก็เป็นทีมที่เพิ่งก่อตัวนะครับ แต่เราก็มีความมุ่งมั่นในทางด้านลูกหนังนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะร่วมกิจกรรมเพื่อสังคมครับ ก็ทางเราก็จะมีพี่สุนพี่สุนทรนะครับ แล้วก็มีพี่โอนะครับ แล้วก็มีทางพี่ต้อมนะครับ แล้วก็มีทางผู้จัดการทีมเราก็คุณสมทบทางทางซ้ายมือทางขวามือผมนะครับ ก็ที่เข้ามาร่วม
มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ คืออยู่ใน อ่า อ่าอำเภอใช่จากจังหวัดสุรินทร์แล้วท่านก็ อ่ามอบเสื้ออะไรสนับสนุนให้ทีมพวกผมเพราะเป็นพี่ชายผมเองครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
ซึ่งผมเองและทีมงานทุกคนเนี่ยนะครับพวกเราก็ใช้ใช้กีฬาเนี่ยในการสร้าง สัมพันธ์ระหว่างพี่น้องอยู่แล้ว แล้วก็ร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้ได้ทำบุญครับก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ก็ยินดีจะมาร่วมกิจกรรมกันอีกครับขอบคุณครับ
ดีใจแล้วก็ยินดีมากครับ เพราะว่าได้รับคำเชิญจากป๋าใบเตยนะครับ ก็รู้สึกว่าโอ้เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ แล้วก็มาร่วมเหมือนกับมาร่วมกันทำบุญนะครับ
ทราบว่าเป็น บริษัทโรงงานผลิตกระเป๋า
อ๋อครับเป็นโรงงานผลิตกระเป๋าครับ
แนวไหนคะท่านฝากฝากของได้
ทุก ทุกแนวเลยครับทุกแนวเลยพวกกีฬาพวกอะไรพวกเดินทางได้หมดครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรุ่น สี่สิบ ปีและ ห้าสิบ ปีนะครับที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับรุ่นคนสูงวัยมายังรักษาสุขภาพกันได้ดีนะครับ